สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา พระสมเด็จนะครับพระครูมูลวัดสุทัศน์อีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็น พิมพ์คะแนนฐานคู่นะครับบางคนเรียกพิมพ์คะแนนฐานคู่บางคนเรียกพิมพ์คะแนนฐานล่องนะครับ อ่าอันนี้แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันพิมพ์อะไรนะครับเพราะว่า ผมก็แนวเก็บอนุรักษ์ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ อันนี้นะครับเป็นพิมพ์ที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ของพระครูมูลนะครับ แต่ว่า เนื้อหามวลสารก็ ปึกปักใช้ได้นะครับสำหรับพิมพ์นี้ นะครับอันนี้องค์นี้บางหน่อยนะ <laughs> แล้วแต่ว่าท่านปั๊มยังไงนะครับก็ เหมือนเดิมครับตามธรรมเนียมนะครับก็คือว่าจะต้อง เล่าถึงประวัติของพระครูมูลนะครับพระครูมูลเนี่ย ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วนะครับเพราะว่าในคลิปผมทำเป็นซีรีส์เอาไว้นะครับของพระครูมูลนะผมกะว่าเออรวบรวมเก็บ แบบ ให้ครบพิมพ์หลักๆเลยแล้วนะครับแต่ในพิมพ์หลักเนี่ยในในหมวดหลักๆเนี่ยก็จะมีพิมพ์ย่อยๆนะครับก็ สำหรับอันนี้เนี่ยพิมพ์คะแนนฐานคู่หรือฐานรางนะครับ ก็ ประวัตินะครับก็พระครูมูลเนี่ยท่านเป็นพระลูกวัดธรรมดานะครับที่ ร่วมพิธีปลุกเสกต่างๆนะครับในพิธีพระกิ่งพระชัยวัฒน์ของวัดสุทัศน์นะครับแต่ว่า ตัวท่านเองเนี่ยไม่ปรากฏว่าท่านเรียนวิทยาคมมาจากครูบาอาจารย์ท่านไหนนะครับก็ แต่ลูกศิษย์ก็บอกว่าถ้าอยู่ในสายวัดสุทัศน์แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ในเป็นพระที่บวชเก่าในยุคนั้นเนี่ยก็ต้องมีวิชาอาคมเรียนวิชาอาคมติดตัวกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ พระครูมูลเนี่ยท่านศรัทธาในองค์สมเด็จพระจันโตพรหมรังสีนะครับแล้วก็รู้ กิตติศัพท์ของสมเด็จวัดระฆังมานานแล้วนะครับท่านก็เลยเก็บชิ้นส่วนมวลสาร พระสมเด็จวัดระฆังที่ชำรุดแตกหักเสียหายเนี่ยครับเอาไว้เพื่อที่จะสร้างพระ ขึ้นมานะครับแล้วก็ สร้างพระขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็พอลูกศิษย์เนี่ยรู้ว่าท่าน จะสร้างพระเนี่ยนะครับก็เลยว่า เอาพระชิ้นส่วนพระสมเด็จแตกหักที่ตัวเองเห็นพบเจอนะครับก็เอามา ถวายพระครูมูลเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ สร้างพระนะครับต้องเข้าใจว่าในสมัยนั้นเนี่ยยุคนั้นเนี่ยคน ไม่ค่อยเก็บพระที่แตกหักชำรุดเสียหายไว้ในบ้านกันนะครับก็เลยเอามาถวายพระครูมูลดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็ พอถวายเสร็จได้มีจำพระครูมูลเก็บได้จำนวนหนึ่งนะครับท่านก็เอามาปั๊มเป็นพระนะครับโดยที่บดแล้วก็ผสมมวลสารเป็น ปูนขาวนะครับเพื่อที่จะ สร้าง พระขึ้นนะครับพอท่านสร้างได้ตามจำนวนที่ท่านต้องการเนี่ยท่านก็เอาไปเข้าพิธีปลุกเสกต่อนะครับตาม พิธีที่ท่าน เขาเรียกอะไรครับที่ท่านไปร่วมปลุกเสกนะครับก็คือเหมือนฝากร่วมเข้าพิธีนะครับแล้วก็ จริงๆเนี่ยพระของท่านเนี่ยครับมีชิ้นส่วนของวัดระฆังผสมอยู่จำนวนมากนะครับเนื้อก็เลยจะแบบ จัดจัดสีเข้มๆนะครับ ซึ่งพระของท่านก็มีหลายโทนสีนะครับแล้วก็ โทนสีที่นิยมก็คือ สีเขียวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะสีเขียวจะจะแพงสุดนะครับสีเหลืองแล้วก็สีขาวรองลงมานะครับไล่ตามลำดับเลย นะครับ แล้วก็เอ่อทีนี้เนี่ยพอ ท่านเข้าพิธีเสร็จท่านก็แจกไปเรื่อยๆนะครับถ้าส่วนที่แจกไม่หมดยังเหลืออยู่ท่านก็ไปเข้าพิธีอื่นต่อถ้ามีพิธีต่อมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แจกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในปี สองสี่แปดสี่ ท่านสร้างพิมพ์แรกก็คือพิมพ์เกศบัวตูมนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นมานะครับปี แจกมาเรื่อยๆจนถึงปีเก้าห้าพระ ที่เป็นยุคแรกของท่านนะครับก็หมดลงนะครับท่านก็เลยสร้างใหม่นะครับโดยที่นำชิ้นส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีชิ้นส่วนแตกหักชำรุดเสียหายจากการสร้างพระครั้งแรกนะครับเอามา ผสมใหม่นะครับกับมวลสารใหม่ที่ท่านได้มานะครับแล้วก็สร้างมาเป็นพระอีกทีหนึ่งนะครับในยุค ที่ถัดมานะครับก็เป็นพิมพ์พระประธานมีหน้ามีตานะครับพิมพ์คะแนนแล้วพิมพ์คะแนนรางคู่เนี่ยนะครับแล้วก็พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมก็มีสามเหลี่ยมใหญ่สามเหลี่ยมเล็กอีก นะครับปลีกย่อยกันไป นะครับวันนี้ผม เอาพิมพ์ฐานคู่มาให้ดูนะครับนี่ครับ พิมพ์ฐานคู่เนี่ย ก็จะ นี่ครับฐานคู่ก็คือที่พูดถึงตรงนี้แหละ นะครับแล้วองค์พระเนี่ยก็ยังล้อพิมพ์เกศบัวตูมของท่านอยู่นะครับ พิมพ์เกศบัวตูมของท่านให้ดู เนี่ย ก็ยังมีล้อๆกันมาอยู่นะครับแต่นี้เป็น พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เนื้อหามวลสารนี่ก็แบบ อันนี้เป็นโซนแบบเนื้อแบบ จัดๆเข้มๆเหลืองๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พระที่อยู่ในโซนนี้นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับเนื้ออย่างเงี้ย อันนี้เป็นพิมพ์มีหน้ามีตาของท่านอยู่แล้วนะครับ เป็นปึกมา ปึกปักเลยนะครับเนื้อ แต่องค์นี้ไม่ได้ใช้นะหมายถึงว่าพิมพ์คะแนนฐานคู่อันนี้ไม่แทบไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าองค์นี้สภาพใช้องค์มีหน้ามีตานะครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวสับสน นะครับก็ มาดูส่องเนื้อกันเลยดีกว่านะครับ อืมเนื้อก็ เข้มจัดๆเลยนะครับองค์นี้ นี่ขนาดว่าแบบผิวแบบว่าผิวอย่างเงี้ยคนดูก็จะรู้ว่าไม่ได้ใช้นะครับ ไม่มีความมันอะไรขึ้นมาเลยแต่ว่า เนื้อนี่เข้มมากเลยนะ ที่ผมจับระวังหน่อยเพราะว่าองค์นี้บางมากนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมท่านกดมาบางเนี่ยครับ จะเห็นเม็ดขาวๆลอยๆนะครับผิวเหมือนใสๆนะครับ ถ้าใช้มาจะจัดเหมือนองค์เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็มีเม็ดดำๆอยู่นะไม่รู้คืออะไรนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าที่เนื้อเขียวนิยมแพงสุดเพราะว่าเขาเชื่อว่ามีการผสมตะไบกิ่งวัดสุทัศน์ลงไปด้วยนะครับ ด้านข้างก็จะเนื้อแน่นๆนะครับ ไม่ปรากฏรอยตัดนะครับ ดูเดือดมากนะครับสำหรับองค์นี้ เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมสำหรับเครื่องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพิมพ์คะแนนฐานคู่นะครับหรือฐานรางนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ก็สำหรับวันนี้สำหรับเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมพยายามจะทำให้ครบ พิมพ์หลักๆนะครับของท่านนะครับของพระครูมูลนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ